ที่นิยมของคนเกาหลีเนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นเมืองที่หนาว วิธีการกินของคนเกาหลีนะคะ ก็จะมีผักวางหมูสามชั้น พริกกระเทียมและซอสนะคะ เขาจะห่อด้วยคำใหญ่ๆแล้วทานเข้าไปเลย สวัสดีค่ะ ชื่อแอนจากร้าน Ban chan Korean Home Food นะคะ วันนี้เรามีเมนูใหม่นะคะ มาแนะนำเป็นไก่ทอดซอสโกชูจัง โอเด้งเกาหลี โอเด้งเผ็ดเกาหลีค่ะ และหมูทอดทงคัตสึ หมูสามชั้นย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางร้านจะย่างให้ แต่ลูกค้าบางคนต้องการจะย่างเอง ซึ่งตอนนี้เราเพิ่มโซนด้านหน้านะคะ ให้ลูกค้าได้ย่างหมูสามชั้นเอง แต่เราก็ยังมีบริการย่างให้อยู่ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการยังไงอะค่ะ ซึ่งเมนูที่ขายดีของร้านเลยก็จะเป็นตัวหมูสามชั้นตัวนี้นะคะตัวหมูสามชั้นที่ขายดีแล้วก็เป็นที่นิยมของคนเกาหลี เนื่องจากว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นเมืองที่หนาว แล้วเขาจะมีเครื่องดื่มที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นก็คือเป็นตัวโซจูทางเขาเนี่ยก็จะหาเมนูอาหารที่มันทานเข้ากับโซจูได้นั่นก็คือหมูสามชั้น ทางเราก็เลือกหมูสามชั้นที่เป็นเกรด A เลย จะมีมันน้อยนะคะ วิธีการกินของคนเกาหลีนะคะ ก็จะมีผักวาง จากนั้นใส่ข้าวหมูสามชั้น พริกกระเทียมและซอสนะคะ เขาจะห่อด้วยคำใหญ่ๆ แล้วทานเข้าไปเลยทีเดียว แต่ส่วนของคนไทยก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมสไตล์ของลูกค้าแต่ละคนซึ่งเซตที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นเซต 399 บาท เราเสิร์ฟพร้อมซุปนะคะ แล้วก็มีผักตัวหมูย่างด้วย จะทานได้ประมาณ 3-4 ท่านนะคะ ต่อเซตนี้ ตัวโอเด้งซุปอ่ะเวลาลูกค้าทานตอกโบกีมันจะมีรสชาติออกเผ็ดนะคะ เขาก็จะทานโอเด้งซุปตามไปเพื่อดับความเผ็ด มันก็จะเข้ากันนะคะ ตัวซุปกับตัวตอกโบกีทางร้านมีบริการส่ง Delivery นะคะ นอกจากนี้เรายังมีการบริการจัดเลี้ยงอบรมสัมมนา ไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิด งานประชุมต่างๆ ในหน่วยงานราชการสามารถสั่งทางร้านได้ค่ะร้านเปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ เปิดทุกวัน ตั้งอยู่เส้นบายพาสค่ะ ก่อนถึงโรบินสัน 1 กิโลเมตร เบอร์โทรศัพท์ของร้าน 0984647520 ค่ะ โปรโมชั่นวันเกิดที่เราจัดขึ้นมาพิเศษนี่ก็คือลูกค้าท่านใดที่มีวันเกิดตรงกับวันที่มาทานที่ร้านโชว์บัตรประชาชนนะคะ ทางร้านลดให้ 10% นอกจากนี้เราก็จะแถมซุปสาหร่ายให้นะคะค่ะก็ฝากร้านบัญชันนะคะ ท่านใดที่นึกถึงบรรยากาศอาหารเกาหลีได้เดินทางไปประเทศเกาหลีตอนนี้เราก็ไม่สามารถไปได้มาทานที่ร้านเราได้นะคะ เป็นอาหารเกาหลีต้นตำรับเลย ไม่ว่าจะเป็นซอสวัตถุดิบต่างๆ ที่ทางร้านจัดเตรียมไว้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากร้านบัญชันกาญจนบุรี The First Taste The First Love in กาญจนบุรีด้วย ขอบคุณมากค่ะ